สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีเพื่อนๆชาวทหารกองพันธุระวบการและการนะครับขอขอบคุณไปยังพยักอะไรดาวออริโอ รู้สึกว่าด้านหลังจะขาดโทยตี้ไปหน่อยก็ผมในนามดีเจไข่เย่มาผมไม่ใช่ดีเจไข่เค็มหรือไข่ย่นแต่ก็ผมคือดีเจไข่เยี่ยมานะ คุณไปยังในพ่อค้ารู้สึกว่าจะเป็นพ่อค้าขายวัวหรือเปล่า <laughs> ล้วบอรกบคุณไปยังครูบอยหรือจ่าบอยของเรานี่เองแลแ้วท่านได้สอนเรามา เป็นปิดลุกปิดหมอบ <c oughs> หรือพุ่งหลัง <c oughs> หรือมวนหน้าเข้ากรงอได้ยินพลายกระซิบมาว่ากรงชมพูของเราได้เสร็จแล้วหรือเปล่า ขัดขอขอบคุณคุณพอ่อคุณแม่ฮนะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าหรือคุณน้าค,ค,คุณอาแล้งก,การติดต่อได้ที่ตกองพันธ์องกองการกำนัตตกองบัจชาการกองบัญชาการกองทัพไทยเย่ะเอ สเกือบสำหรับสาวๆที่หนีผัวมาเที่ยวแล้ให้กลับบ้านดีๆกันดื่นคืนนี้มึงเจอกูแน่ ไปยาวห้านาทีไปเลยไอช่วงนี้ดีเจมีอารมณ์ร่วมนะดีเจไม่ได้เงียนะรู้สึกว่าพ่อค้าของเราจะเงียบหรือเปล่าเรียกเอายติดต่อสอบถามได้ที่น้องบุ๋มบิ่มนะไม่ว่าจะเป็นน้องคลาส เน่พ่อค้าก่อนแล้วกันหน้าตาเขาอาจจะไม่หรออาจจะหืนกลามไปนิดแต่เขาก็นน่ารักนะครับ ำหรับน้องๆหนูๆสนใสนใจพี่เนยพ่อค้าติดต่อคดีเจได้นะติดตสอบถามทางเฟซบุ๊กได้เอกราชศสีนะครับเบอร์โทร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 บทเบอร์โทรศูยก้ายเจ็ด นี่ก็ได้เวลาของดีเจแล้วที่ต้องไปทำภารกิจจนตัวไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแต่งตัวปะแป้งให้เย็นชุ่มฉ่ำจอดออินบายบายเลยแล้วกัน